ต่อไปน่าจะเป็นการแข่งขันในรอบคู่ชายเป็นการแข่งขันในประเภทคู่ชายนะคะ รอบ 32 ทีมนะคะ ไทยเป็นสรศักดิ์ เภาสิริกับ ตุ้มกนวลนะคะ หรือน้องตุ้มจิรติจันเลียงค่ะ พบกับอิตาลีนะคะ จะชื่ออะไรไม่รู้นะคะ เริ่มทำการแข่งขันแล้วนะคะ อิตาลีเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟก่อนค่ะ ลูกแต้มแรกเป็นของไทยนะคะเสิร์ฟเสียค่ะ double fault ค่ะ ใส่ สรศักดิ์เตะลูกนี้ไปข้ามใต้ไปเลยนะคะเป็นแต้มของไทยนะคะ แต้มตอนนี้0-2ค่ะอิตาลี0ไทย2นะ ตอนนี้บอลหายไปแล้วต้องรอเก็บบอลกันนะ พี่เทคไม่ค่อยมีบอลสำรองแต่ไม่ค่อยใช้นะคะต้องวิ่งเก็บก่อน มีเด็กเก็บบอลอยู่4มุมเลยนะคะเสื้อส้มๆหมวกส้มๆ ฮะร้อนมากเลยวันนี้ แต้มนี้สรศักดิ์ เภาสิริบอก ขออนุญาตนะเก็บแต้มไปก่อน จะล็อกได้4แต้มไหมดูนั้นนะคะ แต้มตอนนี้ที่0-4เอ้ย0-3ค่ะพูดไปก่อนเลยละ ใช่ไทยไหมใช่ค่ะเสื้อแดงๆไทยนะคะเสื้อขาวกางเกงน้ำเงินเป็นอิตาลีนะคะ เก็บได้นะคะใน เกมเสิร์ฟนี้เราขึ้นนำไปก่อน4-0ถ้าเปลี่ยนเสิร์ฟนะคะน้องตุ้มจะเสิร์ฟ อยากได้โค้ชกเวียดนามเหมือนปีที่แล้วจัง น่าจะมีรอบชิงนะคะทุกคน ส่งกี่คู่ในชิงแชมป์โลกจะส่งได้แค่ชาติละ1ทีมนะคะไทยเราส่งแค่ทีมเดียวค่ะโอ้น้องตุ้มเสิร์ฟดีเขาชงอกมาแกหัวมาเบา โดนตะข่ายพี่ซอจับ1 2ตุ้มเตะปึ้ง เตะข้ามหัวไปเลยลูกนี้ เป็นแต้มของไทยนะขึ้นนำไปก่อน 5-0 ค่ะ น้องตุ้มจะเสิร์ฟลูกที่2ค่ะ สวย ลูกนี้ล้นไปแล้วนะคะอิลิกาลแท็กนะคะเป็นแต้มของไทยแต้มตอนนี้ที่6-0อ่ะเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ขึ้นแต้มอ่ะทุกคนเป็นไรอ่ะน่าจะเสียเหรอ เอาจริงๆลูกแรกน้องตุ้มน่าจะเหยียบเส้นนะคะ ก็ว่าอยู่ทำไมเขาไม่เล่นต่อแต้มตอนนี้เป็น แต้มอยู่ที่5-1นะคะ พาทีโต๊ะแทบพังทุกคนโต๊ะแข็งแรงมากนะโต๊ะหลายแสนนะโต๊ะเป็นแสนเลยนะคะไม่มีพังนะคะ แอดเล่นมาตั้งแต่ปี63แล้วยังไม่พังสักทีเลยค่ะ สวย แกอกมาแล้ว แกอกเสียไปเองนะคะเป็นแต้มของไทยนะคะแต้มตอนนี้1-7นะคะเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะคะอิตาลีเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้ลูกนี้พี่ซอบอกจะปล่อยเอ็ดบอลแต่ไม่เอ็ดนะคะ โดนแฉลบปลายโต๊ะลงนะคะเป็นแต้มของอิตาลีค่ะแต้มตามมาแล้วที่2-7ค่ะ พี่นิด เดี๋ยว อยากออกกล้องนี้แล้วเจ้าเนี่ย <laughs> โอ้เต็มหนาเลย
ไม่เป็นเกือบ ประมาณ
แข่งบ่ายสองนะที่อ่ะ
อีก10 นาทีกัน
อิตาลีแกโอ้โหจะโดดสับหัวหลังคอทุกคนหลังโต๊ะผู้ผิด แต่ว่าลงฝั่งตัวเองนะคะไม่ลง เป็นแต้มของไทยนะคะแต้มตอนนี้2-8ค่ะ ลงฝั่งไหนเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้น้องตุ้มกระโดดเตะนะคะโชว์โดดเตะไป
อย่าถือเลย
โอ้ วิว่าน้อง
เช็คกล่องในหมอ ข้างหลังอ่ะ
แต้มตอนนี้2-9นะคะอิตาลี2ไทย9ค่ะ อย่าลืมเอาเขียดไปขยายพันธุ์ด้วย <laughs> โอ้ยเนาะทุกคน ใส่ตุ้ม นี่โดดปาดเบาๆเป็นแต้มของไทยไปนะคะ วันนี้จะเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะคะพี่สอจะเป็นคนเสิร์ฟค่ะ แต้มตอนนี้10-2ค่ะโอ้ทุกคนเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา
อร่อยกว่าของไทยอีก
อร่อยไหม หวานอยู่นะเนี่ย
หวานปกติเนาะ แต่ว่าเข้ม
ใช่ อ้าว หันมาอีกที11-2ละ วันนี้เป็น set point ของไทยแล้วค่ะขึ้นนำไปที่11-2ค่ะ ในเซตที่1พี่ซอเสิร์ฟสวย <laughs> เปิดแบบไม่ให้เล่นต่อ จบเซตแรกไปนะไทยเอาชนะอิตาลีไปด้วยคะแนน12-2ค่ะ พัก1 นาทีนะคะ คุณต้นลงไหมวันนี้พี่ต้นมีแข่งตอน 6:30 น.นะคะในประเภทคู่ผสมค่ะ ใครรอเชียร์พี่ต้นอยู่ก็ รอติดตามได้เลยนะคะ ทุกคนช่วงนี้แอดไม่ค่อยมีตังค์ขออนุญาตขึ้นไว้หน่อยนะคะเผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีโอนมาให้เมื่อวานมีผู้ใหญ่ใจดีโอนมาให้ด้วยนะคะแต่ไม่ทราบว่าเป็นใครนะไม่ได้แจ้งไว้นะ มันไม่ขึ้นนะทุกคนเพราะมีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนค่าเน็ตมาให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจ้าหน้าที่สนามทำการเคาะสนามแล้วนะคะเพราะว่าเป็นระบบจิ๊กซอว์ <laughs> ต้องใช้การเคาะตลอดเวลา <laughs> เดี๋ยวไม่แน่นต้องใช้ระบบเคาะตลอดเวลา
ไม่แน่น
โมจิถ้าว่างถ่ายให้หน่อยนะ ทำไมโทรศัพท์พี่ร้อนจังวะวางพื้นแป๊บเดียวเอง
ร้อนมากตอนนี้
แล้วเมื่อกี้ไลฟ์อ่ะเพิ่งไลฟ์ไม่ถึงนาทีอ่ะก็คือแบบ
ร้อนเลยเหรอ
ร้อนทำไมหน้าจอกูมืดจังวะ
ลืมเปิดแสงเปล่า
เปิดสุดแล้วพี่ใส่แว่น
มันแดดมันแดด
ว่าอยู่ทำไมมันมืดจังวะ
ไม่เท่าไหร่
พี่ไม่ได้ตั้งค่าไว้อะแต่มันไม่ค่อยชัดเครื่องนี้ต้องเอาเครื่องนี้ซูมแต่ว่าเครื่องนี้นี่เราเชียร์ทุกคู่ครับขอบคุณมากค่ะ
ถ่ายกว้างๆก่อนจะได้ตัด
ถ่ายกว้างๆเลย ครับ ติดตามเชียร์กันด้วยนะคะวันนี้มีแข่งอีกหลายคู่ยาวๆเลยค่ะในทุก ประเภทเลยค่ะมาดูการแข่งขันต่อในเซตที่2ค่ะน้องตุ้มเสิร์ฟลูกแรกไปเขาแก้มาติดตะข่ายไป แต้มแรกมาแล้วแต้มแรกเป็นของไทยนะขึ้นนำไปก่อน1-0ค่ะ เสิร์ฟลูกที่2ค่ะ อยากโอนช่วยคเน็ตแต่ว่าไม่เป็นไรจริงๆค่ะแต่ แอดขึ้นไว้เฉยๆนะคะเผื่อมีผู้สนับสนุนนะคะ ตอนนี้รอบแรกเหรอคะแล้วมีกี่รอบถึงจะได้ชิงอันนี้เป็นรอบ36ทีมนะคะก็คือไล่36 16 8 4แล้วก็ชิงค่ะ พี่สอชงมาตุ้มเตะไปเลยยังรับได้จับหนึ่งชงออกมาทำอะไรแก้มาโอ้โหแก้ไม่แม่นนะคะตรงนี้เป็นแต้มของไทยค่ะขึ้นนำไปก่อน 2-0 ค่ะ สอเขาตุ้มเล่นเข้าขากันดีโอ้คู่นี้เขา เข้าขากันดีสุดๆค่ะแบบซ้อมกันมาเยอะค่ะ สู้ๆครับจากสุราษฎร์ขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนคลับจากสุราษฎร์ด้วยนะคะโอ้โหน้องตุ้มเสิร์ฟดีมากเลยลูกนี้ เสิร์ฟ S บอลนะ S S ไม่ใช่ S นะคะ การส่งของเขาคือส่งแบบใช้เท้าเลยเขาไม่ได้ส่งแบบใช้มือนะฝรั่งเขาไม่ค่อย แบบซีเรียสเรื่องนี้กันนะคะ แต้มตอนนี้3-0ค่ะตุ้มเซิร์ฟติดตาข่ายไป ขอบคุณสำหรับข้อมูลยินดีค่ะยินดีค่ะใครมีอะไรสงสัยก็ถามมาได้เลยนะคะเผื่อถ้าอ่านแล้วตอบทันก็จะตอบนะคะถ้าตอบไม่ทันก็อาจจะไม่ได้ตอบนะเพราะว่าจะอยู่ในเกมค่ะ เมื่อกี้น้องตุ้ม double fault นะคะเสิร์ฟเสียไป2แต้มเป็นแต้มของอิตาลีนะคะอิตาลีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะในชุดต่อไปแต้มตอนนี้1-3ค่ะ หยกลง3รายการเลยหรือเปล่าลงได้แค่สูงสุดคนละ2รายการค่ะพี่หยกลงในประเภทเดี่ยวหญิงแล้วก็ประเภทคู่หญิงค่ะ 32 ทีมใช่ค่ะพูดผิด บางทีก็เบลอนะทุกคน น้องตุ้มปาดเบาๆนะคะเป็นแต้มตอนนี้1-4ค่ะ มันยิคัดมาไหมครับมาค่ะคู่ชายค่ะแต่ว่าอยู่คนละสายกันนะคะอยู่สายบนสายล่างกันเลยนะ อาจจะถ้าจะเจอก็คงเป็นลึกๆค่ะลึกๆแรกๆยังไม่เจอค่ะ แต้มตอนนี้1-4ค่ะ เมื่อเช้าแอดก็ตกใจนะทุกคนแบบว่าดูธงผิดนะเพราะว่าธงมันคล้ายๆกันนะคะอิตาลีกับ ของฮังการีนะแต่ว่าคือของอิตาลีอ่ะมันตั้งไงแนวตั้ง ฮังการีอ่ะมันแนวนอน แบบดูแบบผ่านๆนะคะอุ้ย โอ้โหแดดมาแล้วร้อนมาก แต้มตอนนี้1-5ค่ะอิตาลี1ไทย5ค่ะ แข่งที่ไหนครับผม แข่งที่โฮจิมินห์เวียดนามอุ้ยเสิร์ฟดี พี่ซอชงอกแน่ลูกนี้สวยตุ้มโดดเตะ เตะข้ามขอบไปเลยนะคะแต้มนี้ เป็นแต้มของไทยนะคะแต้มตอนนี้1-6ค่ะ ซ้อมเตะมาดีตุ้มบอก งานระดับนานาชาติขึ้นสนาม ตรงนี้มันเขาก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดแล้วนะทุกคนอันนี้มันอยู่ที่ฝ่ายจัดนะคะเราก็พูดอะไรไม่ได้นะ ดูกันต่อค่ะ อิตาลีเซิร์ฟจึ้ง ขายาวๆน่าจะจ้วงเอาจ้วงเอาเนาะว่าไหม เสียดายขามากเลย แต่เขาก็เสิร์ฟดีนะถ้าลงอะนะ ตุ้มกระโดดโมงไปกลับมากลับมา ลูกนี้เสียแล้วนะคะเป็นแต้มของอิตาลีเพราะว่าล้นไปแล้วนะคะเล็กละแท็กนะคะ ศัพท์เฉพาะของเทคบอลนะคะ คู่แรกของวันนี้หรือเปล่าคะใช่ไม่ใช่ค่ะเป็นคู่ที่น่าจะ3-4แล้วมั้งคะ แต่เป็นคู่แรกของไทยนะคะแต่ว่าเริ่มแข่งตั้งแต่ 11:30 นแล้วค่ะแต่อาจจะไม่ได้ถ่ายทอดสดนะคะของพี่เจ ตอนนี้อิตาลีขอเวลานอกนะคะ แต้มอยู่ที่6-2นะคะไทยนำอยู่ แมตช์นี้น้องๆลูกเสิร์ฟดีขึ้นกว่าเดิม ไทยชิงกันเองปะเนี่ยไทยจะไม่มีโอกาสชิงกันเองนะคะในแมตช์นี้เพราะว่าส่งแค่ที่ทีมเดียวเท่านั้นค่ะ ตุ้มเตะสวยเตะสวยจริงค่ะลูกนี้ ฮังการีลงกี่รายการ บัญญิกลงรายการเดียวนะคะคือคู่ชายค่ะเอาเว้ยตุ้มซ้อมมาแล้วเนี่ยตุ้มขอโดดฟาดหน่อย อะไรเนี่ย ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้เมนูช่วยเหลืออะไรไม่รู้ มันออกไม่ได้ปะ กลับเข้ามาไล่ละ อ่ะ แอดยาลงแข่งไหมครับแอดยาไม่ได้ลงแข่งนะคะแอดยาไม่ได้มาด้วยนะคะรอบนี้ นึกว่าพี่ต้นคู่เก่งรอบนี้เป็นเปลี่ยนเป็น น้องตุ้มกับพี่สอนะคะในประเภทคู่ชาย โอนสนับสนุนค่าเน็ตให้แล้วครับ200 บาทโอ้ขอบคุณมากค่ะอ่านว่าอะไรหนูอ่านไม่ออกอ่านว่าอะไรเนี่ย
ยี่ห้อรองเท้าว่าอะไรนะ ยี่ห้อรองเท้าอะไรเบเกอร์
เบเกอร์เบเกอร์ขอบคุณมากนะคะแต่หนูอ่านชื่อไม่ออกนะคะพอดีโง่ภาษาอังกฤษมาก สุราษฎร์เหรอสุราษฎร์เหรอคะ ไม่มั่นใจนะคะขอบคุณมากเลยนะคะที่สนับสนุนค่าเน็ตมาค่ะ ตอนนี้ทำการแข่งขันต่อแล้วนะคะแต้มตอนนี้7-2ค่ะ วันนี้เรามีแข่งในประเภทอ่านว่าอะไรเนี่ย ที่อ่านไม่ออก
สุรัตน์สุ
สุรัตน์เหรอ
โสรัตน์
โซลัสสุรัตน์ อ่านไม่ออกขอบคุณมากนะคะหนูอ่านชื่อไม่ออกค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะอ่านผิดอ่านถูกแต้มนี้เป็นของไทยนะคะขึ้นนำไปที่8-2ค่ะ วันนี้ไทยเรามีแข่งในประเภทคู่นะคะคู่ชายคู่หญิงแล้วก็คู่ผสมนะคะโดย ส่งได้แค่ชาติละ1ทีมเท่านั้นค่ะ
Maybe if I want to buy the burger, I come to the
ติดสอเซิร์ฟ 8-2ค่ะตอนนี้
เบเกอร์ช็อป
ไป ตุ้มแต่หยอดเฮ้ยเขายังเก็บได้ เอาเข้ามาเอาล้มลุกคลุกคลานมากแกมาเบาๆโอ้โหแกโดนตะข่ายไปนะคะแต้มตอนนี้ขึ้นนำไปที่9-2ค่ะ ไทยคงจะแก้แพ้มาด้วยแน่ๆ <laughs> เต็มเป๋าเลยค่ะ ชายคู่ลงเนี้ยน่ากลัวกว่าฮังการีกับบราซิลนะครับน่ากลัวน่ากลัวจริงค่ะเดี๋ยวต้องรอดูค่ะต้องดูจังหวะการเล่นของแต่ละวันด้วยนะคะเพราะว่า สภาพอากาศก็มีผลนะคะในการแข่งขันในการแข่งแบบ outdoor นะคะ เดิมพัน แบบนี้ไม่ได้นะทุกคน การพนันไม่ได้นะคะ จะคำฟาด <laughs> แต่ว่าคำไม่ได้ <laughs> แต้มตอนนี้อยู่ที่10-2ไม่ใช่2-10นะคะอิตาลี2ไทย10ค่ะ พี่ยาหาเสียงนายกอบจชัยภูมิอยู่ ทักหน่อยพี่ยา FC ถามถึง <laughs> FC พี่ยาใช่ไหมคะเนี่ย สู้ๆไทยแลนด์ขอบคุณค่ะ อิตาลีเสิร์ฟลูกที่2น้องตุ้มจับ1 2พี่ซอเตะปึ้งไปอุ้ยเขายังรับอกได้ทำอะไรต่อต้องแกะอกแน่ตรงนี้อุ้ยแกะหัวเฉย ช้าช้า นี่โชว์ชงไหล โอ้ ย สารศักดิ์ เฮ้ยไม่ไอ้ตุ่มมันเสียที่ไอ้ตุ่มเมื่อกี้พี่สอชงเข้าแล้ว โอ้โหเสียดายอุตส่าห์โชว์สักหน่อย แอดมินเสียงพอผอมขาว คนงงๆเอาไหมเอาไหมโชว์ไหมเนี่ยตึง เตะข้ามป้ายไปเลย เป็น set point ของไทยแล้วนะคะ ชายเดี่ยวไทยเรายังไม่เคยได้แชมป์ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะชายเดี่ยวเราใน World Championship นะคะ คือเรายังไม่เคยผ่านเข้าถึงรอบ 4 ทีมเลยค่ะ อันนี้คือเป็นประวัติศาสตร์แล้วนะที่ไทยเราเป็นครั้งแรกเลยนะ ตอนนี้ set point แล้วนะคะของไทย ถ้าเราได้แต้มนี้เราก็จะชนะไปเลยนะคะ แล้วก็จะผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมค่ะ ถ้าชนะคู่นี้จะแข่งอีกที เดี๋ยวนะแอปก็ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวจบอันนี้ก่อนเดี๋ยวดูโปรแกรมให้นะคะแป๊บหนึ่ง นี่ไงปาดเบาๆก็เป็นแต้ม จบแล้วนะคะ การแข่งขันในเซตที่ 2 สรุป ชนะไปด้วยคะแนน 12-3 ค่ะ สรุปผลการแข่งขันนะคะ ไทยชนะอิตาลีไป 2-0 เซตค่ะผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายค่ะ